เกิดมาเพื่ออะไรไม่รู้อะโยม ถ้าโยมถามว่าฝนตกเพื่ออะไร ให้ตัวเปียกเล่นนะหรือให้ต้นไม้มันโตนะนั่นคือมันธรรมชาตินะต้องถามว่าคำถามที่สองเนี่ยใช้ได้อยู่คืออยู่ไปเพื่ออะไรอยู่เพื่อพ้นทุกข์ให้ได้ดับทุกข์ให้ได้เป้าหมายของการเกิดมาที่จะต้องทำคือแก้ปัญหาความตายให้ได้เพราะทุกคนกำลังเดินไปสู่ความตายทำยังไงจะไม่ตาย ทำยังไงจะให้ชีวิตเจริญ โยมอยากได้ความเจริญความสุขในการทำงานในการใช้ชีวิต พุทธเจ้าบอกให้ทำสี่อย่าง หนึ่งเป็นผู้บริบูรณ์ในศีลฆราวาสก็ศีลห้า สองเป็นผู้ไม่เหินห่างจากฌานการไม่เหินห่างจากฌานไปดูในอีกพระสูตรหนึ่งก็คือนั่งรู้ลมหายใจแค่ชั่วลัดนิ้วมือขอน้อยๆแค่เวลาลัดนิ้วมือเห็นไหมพุทธเจ้าขอนิดเดียวแต่ยิ่งทำมากยิ่งดีนั่นคือไม่เหินห่างจากฌาน สามประกอบพร้อมด้วยวิปัสสนา สี่ให้สุญญาคลาวัดงอกงามก็คืออยู่เรือนว่างวิเวกหลีกเล้นบ้างสี่อย่างนี้ถ้าเราทำติดต่อสม่ำเสมอไม่ขาดตกบกพร่องพุทธเจ้าบอกเธอปรารถนาอะไรจะได้สิ่งนั้นหมดโยมลองไปทำดูเพราะพุทธเจ้าเนี่ยเป็นผู้เก่งในเรื่องกรรม รู้ว่าทำกรรมอะไรแล้วจะได้ผลอะไร นะอีกนัยยะหนึ่งใครต้องการให้กรรมดีส่งผลในปัจจุบันนี้ทันทีพุทธเจ้าบอกให้ทำสมาธิแปดระดับตั้งแต่ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานถึงเนวสัญญานาสัญญายตนะอันใดอันหนึ่งก็ได้ปฐมฌานเป็นยังไงเอาขั้นต้นก่อนเลยโยมทำสมาธินั่งรู้ลมหายใจเข้าออก นะให้โยมละอกุศลสามอย่างคือกามพยาบาทเบียดเบียนนะหรือละนิวรณ์ห้านั้นถ้าโยมละนิวรณ์ห้าหรืออกุศลวิตกสามอย่างได้กามพยาบาทเบียดเบียนพุทธเจ้าก็เรียกว่าเธอได้ปฐมฌานแล้วความสงบในระดับที่หนึ่ง และเป็นไปพร้อมเพื่อนิพพานได้แล้วและกรรมคือการกระทำครั้งนี้จะส่งผลให้ในปัจจุบันก่อนกรรมอื่นเนี่ยถอยไปก่อนรอก่อนนี่เป็นกรรมหนักฝ่ายดีนะปกติเราทราบแต่กรรมหนักฝ่ายไม่ดีฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพระอรหันต์ทำพระพุทธเจ้าให้ห่อเลือดทำสงฆ์ให้แตกแยกอันนี้จะส่งผลในปัจจุบันนี้เหมือนกันและปิดกั้นมรรคผลนิพพานแต่สมาธิแปดระดับคือกรรมที่จะส่งผลในปัจจุบันอีกเช่นกัน นะ นั่นนี่ทราบเหตุปัจจัย <coughs> พุทธเจ้าจึงบอกว่าคนเราเกิดมาต้องรู้อะไรนะเพราะนั้นเกิดมาแล้วไม่รู้ละเราจะทำอะไรอ่ะโยมอยากจะรู้อะไรตีกอล์ฟเก่งผ่าตัดเป็นสร้างจรวดหรือทำอะไรไม่ต้องนะพุทธเจ้าบอกว่าเรื่องที่ต้องรู้อันดับหนึ่งของการเกิดมาในโลกคือ อริยสัจสี่นะ เร่งด่วนยิ่งกว่าการดับไฟที่ไหม้ผมบนศีรษะของคนถ้าไฟไหม้ลุกโพลงเสื้อผ้าหรือไฟไหม้ผมบนศีรษะของเราถามสาวกว่าเธอทำอะไรก่อนภิกษุตอบว่าดับไฟก่อนทุกองค์เลยพุทธเจ้าบอกอย่าพึ่งมารู้อริยสัจสี่ก่อนเห็นไหมเร่งด่วนไหมด่วนจีเลยขนาดโยมด่วนแล้วนะอันนี้ด่วนกว่านะอืมด่วนกว่านะ ทีนี้มนุษย์เกิดมาเนี่ย ถามมาเกิดมาเพื่ออะไรเนี่ยโยมถามตรงนี้ไม่ได้หรอกหรือเกิดมาทำไม เพราะเมื่อเหตุปัจจัยในการเกิดยังมีอยู่การเกิดมีแน่นอนและเหตุปัจจัยที่ทำให้การเกิดมีนั้นคืออะไรคือตัณหา ตราบใดที่ตัณหายังไม่ถูกดับการเกิดจะมีต่อไปแน่นอนถึงโยมไม่อยากเกิดมันก็จะเกิดโยมอยากเกิดมันก็ได้เกิดแน่ไม่อยากเกิดก็ได้เกิดเพราะตัณหายังมี แต่ถ้าดับตัณหาได้นะอยากเกิดมันก็ไม่เกิดเพราะเชื้อของการเกิดมันหมดไปนะนั้นต้องดับตัณหาหรือดับสายปฏิจจสุบาทนะสายใดสายหนึ่งให้ได้ตัณหาก็เป็นหนึ่งในสายปฏิจจสุบาทเหมือนกันนะโยมจะดับเวทนาดับผัสสะดับอุปาทานดับภพชาติชราได้นะการเกิดจะไม่มี <coughs> นั้นนี่เรื่องของการเกิดนะเรื่องเร่งด่วนคือเรื่องอริยสัจสี่เห็นสมุทัยกับนิโรธเกิดและดับนะสุดยอดแล้วคำถามต่อไปบอกว่าช่วยอธิบายคำว่าสุขและทุกข์ด้วยครับสุขและทุกข์คือหนึ่งในเวทนา ธรรมชาติมีห้าธรรมชาติที่เรียกขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเวทนาขันธ์มีสามอาการสุขทุกข์อทุกขมสุขหรืออุเบกขาไม่ทุกข์ไม่สุขนะนั้นสุขเกิดขึ้นมาในใจทุกข์เกิดขึ้นมาในใจไม่ต้องไป พิจารณาอะไรมากนอกจากมองว่ามันเกิดแล้วก็ดับไปนะมีใครสุขแช่ทั้งวันไหมไม่มีไม่มีใครทุกข์แช่ทั้งวันไหมไม่มีแต่เวลามันดับไม่ค่อยมีใครสังเกตสังเกตไม่ทัน เพราะฉะนั้นถ้าใครมาสังเกตสุขที่เกิดขึ้นแล้วดับไปทุกข์ที่เกิดขึ้นแล้วดับไปคนนั้นหลุดพ้นได้เลย โยมละสุขและทุกข์ในใจได้โยมได้อนาคามีบุคคลคือละราคานุสัยกับปฏิฆานุสัยได้จิตจะอยู่อุเบกขาเป็นส่วนใหญ่ และถ้าโยมผู้เจ้าบอกถ้าเราสามารถปล่อยวางอุเบกขาได้อีกเรียกว่าเราวางอนุอวิชชานุสัยได้คือหลุดพ้นเป็นพระอรหันต์ได้นี่คือการจับเรื่องเวทนาตัวเดียวสามเวทนาสามารถเข้าถึงพระอรหันต์ได้เลยนะเห็นไหมว่าวิธีมันมีมากนะแต่ต้องเป็นวิธีที่ศาสดาบัญญัตินะจับเวทนาอย่างเดียวก็ได้สุขมาปั๊บวางทุกข์มาปั๊บวางอยู่อุเบกขาไว้นะพอสุขทุกข์ดับไปได้เป็นปกติอุเบกขาอยู่เป็นปกติทีนี้มาดูอุเบกขาว่าอุเบกขาเนี่ยก็มีความดับไปเป็นธรรมดาเหมือนกันนะดูอุเบกขาดับแต่จะไปสุขทุกข์ไหมไม่ไปก็กลับมาอุเบกขาใหม่ก็จะเห็นอุเบกขาเกิดดับเกิดดับอยู่ตลอดเพราะอุเบกขาเนี่ยมีได้เพราะจิตไปรู้แต่จิตนั้นมีการเกิดดับอยู่ตลอดเวลานะอย่างนี้ <coughs> นั้นเมื่อจิตเกาะอุเบกขายังไงอุเบกขาก็ต้องดับ พระศาสดาบอกว่าพระองค์ไม่เห็นโทษของอุเบกขาเลยนอกเสียจากว่ามันดับไปได้นั้นการที่โยมวางจิตอุเบกขาเนี่ยไม่มีโทษแต่โทษของมันคืออุเบกขามันจะดับไปได้นะ แล้วมีวิธีไหนบ้างครับที่จะทำให้เรารู้เท่าทันความทุกข์อยู่กับลมหายใจโยมอานาปานสติเป็นมรรควิธีที่เลิศ ที่ผู้เจ้าสรรเสริญไว้มากบอกอานิสงส์ไว้มากหลายสิบเรื่อง และยังให้ชื่อให้เครดิตอานาปานสติว่าเป็นตถาคตวิหารเครื่องอยู่ของพระตถาคต หรืออริยวิหารเครื่องอยู่ของพระอริยบุคคลนะหรือพรหมวิหารเครื่องอยู่ของผู้สูงสุดนะคำว่าพรหมเป็นคำกลางๆที่ทุกศาสนาแย่งกันเอาไปใช้หมดนะศาสนาพุทธเราก็เรียกว่าพรหมเหมือนกันคือผู้สูงสุดอย่างนี้ <coughs> เคยมีพวกพราหมณ์เข้ามาถกกับพระพุทธเจ้าเขาบอกว่าความเป็นพราหมณ์เป็นอย่างนี้พุทธเจ้าบอกไม่ใช่ของเราบัญญัติความเป็นพราหมณ์อีกอย่างหนึ่งนะว่าความเป็นพราหมณ์หรือความเป็นพรหมเนี่ยเป็นได้ด้วยเหตุเพียงเท่าไหร่นะพุทธเจ้าก็จะมีบัญญัติของพระองค์เหมือนกัน นะ เพราะนั้นถ้าโยมฝึกรู้ลมหายใจเข้าออกหรือกายคตาสติรู้ตามการเคลื่อนไหวอิริยาบถคอยละนันทิความเพลินจิตเคลื่อนออกไปปั๊บรีบละรีบละรีบละเรื่อยๆความทุกข์จะหมดไปและโยมจะรู้เท่าทันความทุกข์นะ อ่ามีประเด็นอื่นอีกไหมที่จะซักถามเชิญได้นะ วันนี้นำตรงนี้มาแจกนะโปรแกรมนี่ก็จะเป็น พระไตรปิฎกบาลีสยามรัฐทั้งภาษาบาลีภาษาไทยพร้อมโปรแกรมในการสแกนแล้วก็หนังสือของเราทั้งหมดที่ทำไว้แล้วก็จากพระโอษฐ์ห้าเล่มของท่านพุทธทาสด้วยนะ ก็ ดี วี ดี นะ ห้าเรื่อง นะ ห้าเรื่องในหนึ่งแผ่นนะจะมี ให้จิตรกรเขาวาดนะภาพสิบพระสูตรนะที่พระเจ้าตรัสไว้เกี่ยวกับความสำคัญของคำศาสดาแล้วก็ ข้างล่างก็จะบรรยายพระสูตรให้ด้วยนะ แล้วก็จะมี ดี วี ดี ที่ไป ที่สำนักนายกแล้วก็ที่บ้านบรวรรณที่บางไทรไฟเบอร์บอร์ดแล้วก็ของชมรมธรรมปรีดาก็จะเป็น ดี วี ดี ห้าเรื่อง นะ มีคำถามมานิดหนึ่ง ให้ช่วยอธิบายคำว่าสติกับสัมปชัญญะโดยเฉพาะคำว่าสติ มีบางคนบอกว่าคือการจดจำสภาวะธรรมได้ บางคนบอกว่ารู้ทันปัจจุบันอ๋ออยู่ในพระสูตรอะไรบ้างอ๋อ สติไม่ใช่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 อันนี้สติหมายถึงการระลึกได้นะ <coughs> สติเป็นอย่างนี้ ขณะที่โยมกำลังเพลินกับอารมณ์เนี่ยโยมจิตรับรู้อารมณ์กำลังเพลินคิดเพลินๆเช่นคิดอดีตเพลินๆอยู่แล้วโยมก็กลับมานึกถึงลมหายใจอารมณ์นี้จะดับไปทันทีเห็นนะอารมณ์ที่กำลังเพลินจะดับ ลมหายใจจะจะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งอาการระลึกได้กลับมาเนี่ย <coughs> ผู้เจ้าเรียกว่าสติแปลว่าการระลึกได้นะระลึกได้กลับมาจิตกำลังเพลินอยู่ปั๊บเราดึงกลับมา สติและเมื่อเรารู้ตัวอยู่กับกายหรือลมหายใจเรียกว่าสัมปชัญญะเพราะนั้นสติเกิดขึ้นแป๊บเดียวนะแล้วที่เหลือจะเป็นสัมปชัญญะความรู้ตัวถ้าโยมดำรงสัมปชัญญะให้ต่อเนื่องยาวนานในอารมณ์อันเดียวนี้ต่อไปได้เรื่อยๆเช่นรู้ลมยาวนานไปเรื่อยๆ เรียกว่าสมาธิ คือความตั้งใจมั่นในอารมณ์อันเดียวเห็นนะสติระลึกได้กลับมาเป็นสัมปชัญญะสัมปชัญญะต่อเนื่องเรียกสมาธิเข้าใจไหมตัวสัมปชัญญะนั่นแหละคือตัววิญญาณวิญญาณที่เข้ามารู้อยู่กับลมหายใจนะแค่นั้นเอง นะ ผู้เจ้าตรัสเรื่องสติอีกว่าบางคนบอกว่าสติคือพระพุทธเจ้า สติคือการจำสภาวะได้สติคือไอ้โน่นไอ้นี่แต่ผู้เจ้าบอกว่าสติเป็นที่แล่นไปสู่วิมุตติสติเนี่ยจะนำพาเราเข้าสู่วิมุตติเพราะจริงๆแล้ว <coughs> การที่จิตกำลังเกาะอารมณ์นี้อยู่ แล้วมีสติระลึกรู้กลับมาที่อารมณ์นี้คือกายอย่างเนี้ยนะสมมติเอาแค่สองอารมณ์สมมุติว่ากำลังคิดอดีต และโยมทิ้งปั๊บกลับมารู้ลม จิตหรือผู้รู้ไม่ได้วิ่งจากอารมณ์นี้มาปั๊บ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 มาหาลมหายใจไม่ใช่นะโยมนะร้อยทั้งร้อยเข้าใจผิดหมดเหมือนกับภิกษุชื่อสาติเกวัตบุตรในครั้งพุทธกาลจะคิดว่าวิญญาณเนี่ยเวียนว่ายตายเกิดวิญญาณเนี่ยวิ่งไปอารมณ์นี้วิ่งไปภพนั้นวิ่งไปภพนี้ไม่ใช่ผู้เจ้าว่าสาติว่าโมฆะบุรุษบุรุษผู้ว่างเปล่าจากความดีใครสอนเธอสั่งประชุมสงฆ์ ถามพระทั้งหมดว่าใครเคยได้ยินพระตถาคตสอนว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดไม่มีเห็นนะขัดกับชาวพุทธเราเยอะเหมือนกันนะ <laughs> เรานึกว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิด แต่จริงๆขณะที่เรามีสติจิตกำลังเพลินกับอารมณ์นี้แล้วดึงกลับมาที่ลมหายใจเนี่ยสัจจะความจริงเป็นอย่างนี้วิญญาณที่กำลังเพลินอยู่นี้จะดับวิญญาณดวงใหม่จะเกิดนี่เกิดดับตรงนี้เพราะฉะนั้นขณะที่มีสติที่พระเจ้าบอกสติเป็นที่แล่นไปสู่วิมุตติมันผ่านวิมุตติแป๊บนิดเดียวเพราะขณะที่วิญญาณคนละดวงกันมันจะต้องมีรอยต่อ เพราะมันไม่ใช่วิญญาณดวงเดียวกันเห็นไหมแต่มันเกิดดับเร็วมาก นะนั้นวิญญาณดวงนี้ดับวิญญาณดวงใหม่เกิดทันทีและผู้หลงเข้าไปยึดวิญญาณดวงใหม่ทันทีนะเพราะนั้นตรงเนี้ยน้อยคนจะเห็น และผู้เจ้าบอกเลยว่าปุถุชนผู้ไม่ได้สดับในธรรมไม่อาจจะเห็นเลยว่าจิตเกิดดับเพราะมันเร็วมากนะอุปมาแห่งความเร็วยังไม่แทบจะหาอุปมาได้ยากด้วยซ้ำโดยปกติผู้เจ้าจะอุปมาเปรียบเหมือนฟองน้ำ เม็ดฝนที่ตกลงบนผิวน้ำแล้วเกิดเม็ดฟองในแม่น้ำลำธารไหมเม็ดฟองเกิดเกิดดับเกิดดับเกิดดับเป็นแสนเป็นล้านฟองเลยเต็มไปหมดเลยนั่นน่ะการเกิดดับของจิตเร็วมากนะโยมจะสังเกตไม่ทันจะเหมือนกับไฟ ไฟแผงโฆษณาที่มันวิ่งอะโยม ถามว่าพอโยมไปดูใกล้ๆไฟมันวิ่งจริงไหมไม่ใช่ดวงหนึ่งดับดวงหนึ่งเกิดดวงหนึ่งดับดวงหนึ่งเกิดใช่ไหมอ่าหลักการเดียวกัน เวลาจิตไปสู่อารมณ์หนึ่งไปสู่อีกอารมณ์หนึ่งดวงหนึ่งจะดับดวงหนึ่งจะเกิดจากอารมณ์นี้ไปอารมณ์นี้ดวงนี้จะดับดวงนี้จะเกิด มันจะเกิดต่อเนื่องกันเพราะนั้นไม่มีวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดวิญญาณเกิดดับตลอดเวลาโยมก็จะสงสัยว่าแล้วใครมันเป็นคนรับกรรมถ่ายทอดกรรมเกิดในภพนั้นภพนี้มันใครผู้เจ้าเรียกผู้นี้ว่าผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูก มันมีสภาวะธรรมหนึ่งมันไม่มีชื่อเรียกอะโยม ผู้เจ้าก็เรียกตรงๆว่าผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นมันมีสิ่งสิ่งหนึ่งซึ่งมีความไม่รู้เป็นเครื่องกั้นมันและมีตัณหาความอยากเป็นเครื่องให้เราเนี่ยผูกยึดติดอยู่ในภพในสังสารวัฏทำให้ออกไม่ได้นะยึดติดอยู่ในขันธ์ทั้งห้ายึดติดวิญญาณยึดติดจิตนะที่เราเรียกว่าวินเวียนว่ายตายเกิดซึ่งมันไม่ใช่มันจะเกิดดับเกิดดับของมันตลอดเวลา มันไม่รู้เรื่องอะไรตัววิญญาณขันธ์หรือจิต นิยามเรียกชื่อนะมีสามชื่อนะจิตมโนวิญญาณให้ทราบตั้งแต่แรกผู้เจ้าใช้สามชื่อ แทนวิญญาณขันธ์ตัวเดียวจิตมโนวิญญาณคืออันเดียวกันอย่าไปสงสัยว่าจิตใจวิญญาณมันคืออะไรตัวเดียวกันนะตัวที่รู้อารมณ์อารมณ์อะไรที่มันไปรู้สี่ธาตุนี้ รูปเวทนาสัญญาสังขารสี่ธาตุนี้ผู้เจ้าเรียกวิญญาณฐิติฐานที่ตั้งของวิญญาณ มันจะวนอยู่สี่ธาตุนี้วิญญาณโยมนั่งสมาธิคืนนี้ก็ได้ดูจิตเราจะคิดถ้าไม่ไปคิดอดีตก็ไปคิดอนาคตก็ไปรับรู้สุขทุกข์พอใจไม่พอใจวนกรรมการมันจะวนอยู่แค่สี่ธาตุนี้ไม่หนีไปจากนี้นี่เป็นความรู้โสดาบันถ้าโยมได้โสดาบันเนี่ยโยมจะรู้เลยว่าวิญญาณวน วนอยู่ในสี่ธาตุนี้ไม่เวียนเลยไปจากสี่ธรรมธาตุนี้วิญญาณรู้ได้แค่นี้นะ เพราะนั้นการที่มีสติกลับมาเนี่ยถ้าเป็นภาพ slow motion นะจากอารมณ์หนึ่ง สมมติจากอารมณ์นี้ไปอารมณ์นี้จิตที่รับรู้ลมหายใจปั๊บดับโยมลองหยุดภาพนี้วิญญาณดวงที่รู้ลมหายใจเนี่ยดับไปแล้วลมคือรูปก็ดับรูปดับวิญญาณดับวิญญาณดวงใหม่ยังไม่เกิดนามธรรมก็ยังไม่เกิดณเสี้ยววินาทีเนี้ยหนึ่งในล้านวินาทีเนี้ยเป็นสภาวะที่ไม่มีวิญญาณและไม่มีนามรูปแค่ช่วงเวลานิดเดียวผู้เจ้าตรัสว่าที่ใดไม่มีวิญญาณไม่มีนามรูปเอเสวันโตทุกขสัจนั่นแหละคือที่สุดของทุกข์แต่มันเกิดแค่เสี้ยววินาทีเดียวเพราะนั้นเราเนี่ยเวลามีสติปุ๊บผ่านนิพพานตลอดเลยแป๊บเดียวแป๊บเดียวแต่เพราะมันมีความหลงมันเข้าไปยึดจับวิญญาณดวงใหม่ต่อไม่ทันเข้าไม่ได้สักทีนะผู้เจ้าเรียกตรงนี้ว่าช่องอ่า ช่องว่างในที่คับแคบนะมันนิดเดียวจริงๆหนึ่งในล้านวินาทีอย่างเนี้ยมันนิดเดียวนะมันคับแคบมากนะเปรียบเหมือนการแทงขนทรายด้วยขนทรายผ่าแล้วเจ็ดแหล่งนะเอาขนสัตว์มาผ่าเป็นเจ็ดส่วนอีกแล้วเอามาแทงกันเนี่ยโอ้มันยากมากโยมนะมันละเอียดมากนะนั้นเรื่องของสติเป็นอย่างนี้นะจริงๆก็ยังมีอีกเยอะนะ ไว้ถ้ามีโอกาสหลังนะหรือจะจัดคอร์สมาอบรมที่วัดหรืออะไรก็ได้นะจะมีของที่ อะไรอ่ะกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเขาก็จัดมา ห้าสิบหกสิบ คนมาปฏิบัติธรรมที่วัดเหมือนกันเราจะได้ลงรายละเอียดมากขึ้นมากขึ้นไปได้นั้นอันดับแรกนี้ก็ให้รู้ก่อนว่า <coughs> พุทธวจนะอะไรเนี่ยเป็นยังไงอ๋อมีอีก สองสามคำถามเดี๋ยวจะตอบให้สั้นๆเนาะ วิถีจิตภวังคจิตในพุทธศาสนาหมายถึงอะไรมีในพุทธวจนะหรือไม่อ๋อพวกภวังคจิตอะไรพวกนี้เป็นอรรถกถาเนาะ วิถีจิตอะไรพวกนี้เป็นคำที่แต่งขึ้น จะมีพวกหทัยวัตถุโสรสญาณนะชวนะจิตอะไรพวกนี้นี่แต่งขึ้นหมดเลยเจตสิกเจตสิกใครเรียนอภิธรรมจะเจอเรียนเจตสิกเยอะเจตสิกโดยพุทธวจนะพุทธเจ้าจะตรัสไว้แค่เก้าคำนั่งหากันยาวเหมือนกันเพราะคำว่าเจตสิกมีเยอะมากแต่เป็นพระสูตรที่เป็นคำศาสดามีแค่เก้าคำนะ <coughs> ที่เหลือคือคำที่แต่งขึ้นที่บอกเจตสิกแปดสิบดวงร้อยดวงอะไรพวกนี้แต่งขึ้นนะ คำว่ากรวดน้ำไม่มีในพุทธวจนะแล้วเราจะอุทิศบุญกุศลให้กับผู้ล่วงลับได้อย่างไรพระศาสดาให้เตรียมจิตไม่ใช่ไปเตรียมน้ำกับเตรียมแก้ว <laughs> ให้เตรียมจิตของโยมให้ปราศจากนิวรณ์ห้าอันนี้ตรัสไว้กับวาเสฏฐะดูตรงนี้ก็ได้นะ วาเสฏฐะ เมื่อภิกษุนั้นมองเห็นนิวรณ์ทั้งห้าที่ตนละได้แล้วปราโมทย์ย่อมเกิดปีติเกิดสุขเกิดเธอนั้นด้วยจิตอันเป็นไปกับด้วยเมตตาย่อมแผ่ไปสู่ที่ที่หนึ่งสองสามสี่แผ่ไปตลอดโลกทั้งปวงทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งเบื้องบนเบื้องต่ำเบื้องขวางด้วยจิตอันเป็นไปกับด้วยเมตตาไม่มีพยาบาท นะประกอบด้วยคุณนั้นใหญ่หลวงเปรียบเหมือนคนเป่าสังผู้มีกำลังย่อมเป่าสังให้ได้ยินได้ทั้งสี่ทิศโดยไม่ยากจันใดนี่เป็นลักษณะของการเตรียมจิตคือปราศจากนิวรณ์หรืออกุศลสามอย่างกามพยาบาทเบียดเบียน นะไม่ต้องวิ่งเตรียมน้ำเตรียมแก้วนะ หากเรามีสติรู้ทันอารมณ์แต่ไม่สามารถจะละอารมณ์นั้นได้ในระยะเวลาอันสั้นเราจะทำอย่างไร เพราะบางครั้งรู้ว่าเสียใจแต่ไม่สามารถหยุดได้ในทันทีเพียงแค่บรรเทาไปบ้างเท่านั้นไม่เป็นไรโยมอันนี้มันจะเป็นไปตามกำลังแห่งการภาวนาตามความชำนาญโยมยิ่งทำบ่อยมันจะชำนาญขึ้นชำนาญขึ้นการละอารมณ์จะได้เร็วขึ้นเร็วขึ้นนี่คือความก้าวหน้าเป็นธรรมดาที่ยังละไม่ได้นั้นเรื่องกิเลสทั้งหลายเนี่ยมันไม่ใช่ว่าละได้กันปุ๊บปั๊บพระอานนท์เป็นโสดาบันยังร้องไห้เลยพระสารีบุตรปรินิพพานยืนร้องไห้เสียใจผู้เจ้าต้องให้คนไปเรียกมาแล้วมาสอนธรรมะบอกอานนท์ สารีบุตรพาศีลสมาธิปัญญาติดตัวไปด้วยหรือเปล่าบอกไม่พระเจ้าค่ะบอกก็ศีลสมาธิปัญญายังอยู่ทำไมเธอไม่พึ่งตนพึ่งธรรมก็เลยสอนเรื่องการพึ่งตนพึ่งธรรมเอาไว้นะอย่างนี้ นางวิสาขาเป็นโสดาบันก็ร้องไห้นะลูกตายเสียใจไปร้องไห้กับพระพุทธเจ้านะอย่างนี้ เพราะนั้นผู้ยังมี อริยบุคคลตั้งแต่โสดาบันเนี่ยที่ยังไม่ถึงพระอรหันต์เนี่ยยังถือว่ามีกิเลสอยู่นะแต่มีกิเลสที่ไม่หนักถึงจะพาให้เขาไปอบายได้แล้ว นะกิเลสไม่หนักพอที่จะไปอบายเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เคยมีปริพาชกพูดว่าคนมีกิเลสตกนรกทั้งหมดพุทธเจ้าบอกไม่จริงพระสารีบุตรเลยเก็บคำถามนี้มาถามพุทธเจ้าพุทธเจ้าบอกว่าโสดาบันสามจำพวกสกทาคามีหนึ่งจำพวกอนาคามีห้าจำพวกรวมเป็นเก้าจำพวกนี้เป็นบุคคลผู้ยังมีกิเลสอยู่แต่ไม่ไปอบายแล้วนะนั้นไม่ใช่ว่าโยมเข้าวัดแล้วจะต้องเนียบทั้งหมดนะ มันก็ธรรมดาเพิ่งฝึกหัดขัดเกลาก็ค่อยๆทำไปนะอืม